ได้รับเกียรติจากคุณพ่อชร พนมรังนะครับเป็นประธาน ไตรเปิด ขอเรียนเชิญคุณพ่อชรพนมรัง ทอดผ้าบังสุกุลไตรเปิดที่เมรุ กราบนิมนต์พระคุณเจ้าพระครูเมตตา วโรปการเจ้าวาดวัดบ้าน กระทัดเป็นองค์พิจารณาผ้า ไตรบังสุกุลเปิดนิมนต์ครับ
เออปากปูใบตูเออตรง เยี่ยม เยี่ยมปีปากปู ปากปูไปต่ออย่าง ไม่ไม่เราเจ็บ ตัวปากปูเนี่ยปากเยี่ยมปากเยี่ยมเจ็บ ปากเยี่ยมเจ็บไม่ปากปู คือพี่คือพี่ไม่ ปากปากโตในบนดาว ปากโตบนดาว โตหนึ่งร้อย ร้อยโตบนดาว โตบน ปาก ปากเยี่ยมบนดาว เป็นเป็น เป็นใจหน่อยสมมติแต่แต่แต่คุณ แต่ เราลงไม่ตรงเราหนึ่ง
ครับขอกราบขอบคุณคุณพ่อชรพนมรัง
จอดช่วยชั่วโมง
ในโอกาสนี้เป็นอย่างสูงที่ท่านให้เกียรติ เดินทางมาทอดเป็นประธาน ทอดผ้า ไตรพิธีเปิด ขอบพระคุณพระคุณเจ้าพระคุณเมตตา วโรปการเจ้าวาดวัดบ้านกระทะที่กรุณาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ในการทอดผ้าไตรบังสุกุลเปิดลำดับต่อไป เป็นพิธีทอดผ้าบังสุกุลที่ศาลา ซึ่งผมจะนำเรียนรายชื่อทั้งหมดแปดชุดด้วยกัน ชุดสุดท้ายชุดที่แปด รายชื่อไม่ครบขออนุญาตให้ทาง เจ้าภาพนะครับ เข้าไป ให้ครบด้วยนะครับ ยังขาดอยู่อีกหกท่านนะครับ ชุดที่หนึ่งได้รับเกียรติจากคุณพ่อสมยงบุญร่วม คุณแม่สมบัติบุญร่วม คุณอัชราบุญร่วม คุณแม่สำอางพนมรำ คุณพ่อสมรพนมรำ คุณจุลาภรณ์บุญร่วม คุณกุญจิราบุญร่วม คุณโกศลเจริญรำ และคุณโกมินเจริญรำ ขอเรียนเชิญคุณพ่อสมยงบุญร่วม คุณแม่สมบัติบุญร่วม คุณอัชราบุญร่วม คุณแม่สำอางพนมรำ คุณพ่อสมรพนมรำ คุณจุลาภรณ์บุญร่วม คุณกุญจิราบุญร่วม คุณโกศลเจริญรำ คุณโกมินเจริญรำ ทอดผ้าบางสกุลเรียนเชิญครับ
คันจำคันดูสั้น คัน
ต่อไป ถวายผ้าบางสกุลนะครับ กล่าวนะโมพร้อมกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิ มายังปันเต บังสกุลปัจจยาทานานิ สัพปริวรานิ ภิกขุสังฆัสสะ อุโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ บังสกุลปัจจยาทานานิ สัพปริวรานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจะ ยาตกานัง กาลกตานัง ทีคารัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่ท่านพระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ปัจจัยบางสกุล ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ ปัจจัยบางสกุล ทั้งหลายเหล่านี้ ของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุขแก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย มีคุณสมศักดิ์บุญร่วมเป็นต้น หากดวงหากดวงวิญญาณของท่านตกทุกข์ ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ หากดวงวิญญาณของท่านถึงสุข ก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
ขอพวกเราช่วยกันอนุโมทนาสาธุให้พร้อมกันทุกคนทุกคนเถิดเจ้าค่ะสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ วางบนภูษาอยู่ลายขวางนะครับ นั่งนั่งนั่งก่อนนั่งก่อนยาย
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาชิตวานิโรชันติเตสังวูปสโมสุโค สัพเพสัตตามรันติจามริงสุจามริสเร ตาเทวัง นาทิเมตสังสโย
อ้าวกราบสามครั้งแล้วก็ลุกไปนั่งที่เดิม
ลำดับต่อไปเป็นชุดที่สอง ได้รับเกียรติจาก คุณสนิทแก่นพรหม คุณแม่สว่างใจธรรม คุณแม่เสถียรพรหมงาม คุณประพันธ์ภูปะเตมี คุณสมชายพนมรัง ผู้อำนวยการบุญจันทร์สมบัติ คุณสมเกียรติสวัสดิ์รำ คุณสรายุทธใจธรรม คุณพ่อสว่างพลเจริญ ขอเรียนเชิญคุณสนิทแก่นพรหมคุณแม่สว่างใจธรรม คุณแม่เสถียรพรหมงาม คุณประพันธ์ภูปะเตมี คุณสมชายพนมรัง ผู้อำนวยการบุญจันทร์สมบัติ คุณสมเกียรติสวัสดิ์รัง คุณสรายุทธใจธรรม คุณพ่อสว่างพลเจริญทอดผ้าบางสกุลเชิญครับ
อ่ะหยิบผ้าไตรขึ้นมาครับผม นามารูปังอนิจจัง นามารูปังทุกขัง นามารูปังอนัตตา นามรูปไม่เที่ยง นามรูปเป็นทุกข์ นามรูปเป็นอนัตตา อธิษฐานแล้วก็วางบนภูษาอยู่ครับผม
อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน โอปาจิตวานิโรชันติ เตสังโวปัสโมสุโข สัพเพสัตตามรันติจามริงสุจามริสเร ตาเทวัง นาทิเมตสังสโย
กราบสามครั้งแล้วก็ลุกไปนั่งที่เดิมครับผม
ลำดับต่อไปเป็นชุดที่สาม ได้รับเกียรติจากคุณพ่อบุญเพชรอโรคา คุณแม่หัดเจริญรำ คุณประจักษ์รอบแคว้น คุณพ่อชวนศรีประโคน คุณพ่อสวัสดิ์บุตรน้ำเพชร คุณพ่อสุวัฒน์ชัยโยธา คุณสมเกียรติแสงอรุณ คุณโกวิทชแรงรำ ผู้ใหญ่สมทวินชแรงรำ ขอเรียนเชิญ คุณพ่อบุญเพชรอโรคา คุณแม่หัดเจริญรำ คุณประจักษ์รอบแคว้น คุณพ่อชวน ศรีประโคน คุณพ่อสวัสดิ์บุตรน้ำเพชร คุณพ่อสุวัฒน์ชัยโยธา คุณสมเกียรติแสงอรุณ คุณโกวิทชแรงรำ ผู้ใหญ่สมทวินชแรงรำ ทอดผ้าบังสกุลเรียนเชิญครับ
หยิบผ้าไตรขึ้นมาครับผม นามารูปังอนิจจัง นามารูปังทุกขัง นามารูปังอนัตตา นามรูปไม่เที่ยง นามรูปเป็นทุกข์ นามรูปเป็นอนัตตา อธิษฐานแล้วก็วางบนภูษาโยน ได้ขวานะครับผม
อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิโรชันติ เตสังโวปัสโมสุโข สัพเพสัตตามรันติจามริงสุจามริสเร ตาเทวัง นาทิเมตสังสโย
กราบสามครั้งครับผม พร้อมกัน
ลำดับต่อไปชุดที่สี่ ได้รับเกียรติจาก ผู้ใหญ่สุพจน์จันทรัง คุณกมลพลศักเดช คุณธนงศักดิ์ตรีวิเศษ คุณไพฑูรย์แก่นพรหม คุณรินสิงห์จันทร์ คุณละอองแก่นพรหม คุณแม่สำรวยแก่นพรหม คุณวารุณีอุไรรำ คุณสันติสันโดษ ขอเรียนเชิญ ผู้ใหญ่สุพจน์จันทรัง คุณกมลพลศักเดช คุณธนงศักดิ์ตรีวิเศษ คุณไพฑูรย์แก่นพรหม คุณรินสิงห์จันทร์ คุณละอองแก่นพรหม คุณแม่สำรวยแก่นพรหม คุณวารุณีอุไรรำ คุณสันติสันโดษทอดผ้าบางสกุลเรียนเชิญครับ เจ้าภาพเข้าแถวเลยครับ
อ่ะหยิบผ้าไตรมาครับผม นามรูปังอนิจจัง นามรูปังทุกขัง นามรูปังอนัตตา นามรูปไม่เที่ยง นามรูปเป็นทุกข์ นามรูปเป็นอนัตตา อธิษฐานวางบนภูษาโยงไหล่ขวางครับผม
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิโรชันติ เตสังโวปัสโมสุโค สัพเพสัตตามรันติจามริงสุจามริสเร ตาเทวาม นาทิเม ตสังสโย
อ่ะกราบพร้อมกันสามครั้งครับผม
ลำดับต่อไปเป็นชุดที่ห้าได้รับเกียรติจากผู้ช่วยอรไทยต่อไทยสงฆ์ คุณพ่อสุกิจหงทอง คุณพ่อลอยสันโดษ คุณพ่อพันธ์ดำริ คุณละอองสิทธิวงศ์ คุณรำพัฒน์เพชรขาว คุณสมศักดิ์พิเศษรำ คุณละออพิเศษรำ คุณนิสาวันวงอุทา ขอเรียนเชิญ ผู้ช่วยอรไทยต่อไทยสงฆ์ คุณพ่อสุกิจหงทอง คุณพ่อลอยสันโดษ คุณพ่อพันธ์ดำริ คุณละออสิทธิวงศ์ คุณรำพัฒน์เพชรขาว คุณสมศักดิ์พิเศษรำ คุณละอองพิเศษรำ คุณนิสาวันวงอุทาทอดผ้าบางสกุลเรียนเชิญครับ
อ่ะหยิบผ้าไตรขึ้นมาครับผม ครบครบหรือยังอ่าครบครับ อ่ะพร้อมกันค่อยค่อยก็ว่าตามนะครับนามารูปังอนิจจัง นามารูปังทุกขัง นามารูปังอนัตตา นามรูปไม่เที่ยง นามรูปเป็นทุกข์ นามรูปเป็นอนัตตา อ่ะอธิษฐานวางบนภูษาโยมครับผม
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิโรชันติเตสังโวปัสโมสุโข สัพเพสัตตามรันติจามริงสุจามริสเร ตาเทวะ นาทิเมตสังสโย
กราบพร้อมกันสามครั้งครับผม
ลำดับต่อไปเป็นชุดที่หก ได้รับเกียรติจากคุณแม่สอนใจธรรม คุณแม่ลำมูลบุญร่วม คุณหนูการปัญญารัตน์ คุณหลักชิดรำคุณแม่จำรัดพนมรำคุณพิสิทธิ์ทัศนาคุณชุติมาบุญร่วม คุณลักษณาเนียมไทยสงฆ์ คุณอันทิสาสังสรรค์ ขอเรียนเชิญคุณแม่สอนใจธรรม คุณแม่ลำมูลบุญร่วม คุณหนูการปัญญารัตน์ คุณหลักชิดรำคุณแม่จำรัดพนมรำคุณพิสิทธิ์ทัศนา คุณชุติมาบุญร่วมคุณลักษณาเนียมไทยสงฆ์คุณอธิสาสังสรรค์ทอดผ้าบางสกุลเรียนเชิญครับ
ครับหยิบผ้าไตรขึ้นมาแล้วก็ ว่าตามนะครับนามารูปังอนิจจัง นามารูปังทุกขัง นามารูปังอนัตตา นามรูปไม่เที่ยง นามรูปเป็นทุกข์ นามรูปเป็นอนัตตาอธิษฐานวางบนภูษาโยมครับผม ซ้ายขวาไหมครับผม
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาชิตวานิโรชันติเตสังวูปสโมสุโค สัพเพสัตตามรันติจามริงสุจามริสเรตาเทวัง นาทิเมตสังสโย ติ
กราบสามครั้งครับผม
ชุดต่อไปเป็นชุดที่เจ็ด ได้รับเกียรติจากคุณชาญวิทย์สังสรรค์ คุณอุไรวรรณเจริญสุข คุณนงเยาว์ฐานันดี คุณวิเชียรฐานันดี คุณพรทิพย์ อัธนชัย คุณบัวเรียนอัธนชัย คุณพ่อสงวนใจธรรม ร้อยตำรวจตรีทองอินพวงศรี คุณพ่อบุญมีสง่าศรี ขอเรียนเชิญคุณวิทย์สังสรรค์คุณชาญวิทย์สังสรรค์โทษครับ คุณอุไรวรรณเจริญสุข คุณนงเยาว์ฐานันดี คุณวิเชียรฐานันดี คุณพรทิพย์ อัธนชัย คุณบัวเรียนอัธนชัย คุณพ่อสงวนใจธรรม ร้อยตำรวจตรีทองอินพวงศรี คุณพ่อบุญมีสง่าศรีพ่อผ้าบางสกุลเรียนเชิญครับ
มีพระไตรขึ้นมาครับผม ว่าตามนามารูปังอนิจจัง นามารูปังทุกขัง นามารูปังอนัตตา นามรูปไม่เที่ยง นามรูปเป็นทุกข์ นามรูปเป็นอนัตตา ไม่สามารถบังคับได้อธิษฐานวางบุญโพสะบุญบนภูษาโยนครับผมได้ก่อนครับ
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาชิตวานิโรชันติเตสังวูปสโมสุโค สัพเพสัตตามรันติจามริงสุจามริสเรตาเทวัง นาทิเมตสังสโย ติ
กราบสามครั้งครับผม
ลำดับต่อไปชุดที่แปดชุดสุดท้าย ได้รับเกียรติจากคุณพ่อเผยธรุณรำคุณสุพจน์พลเจริญ คุณพ่อแยงเจริญรำเหลืออีกหกท่านนะครับ เรียนเชิญทางเจ้าภาพจัดเข้าเลยครับ ขอเรียนเชิญคุณพ่อเผยธนุนรำ คุณพ่อสุพจน์พลเจริญ คุณพ่อแดงเจริญรำ ทอดผ้าบางสกุลเชิญครับ
อ่ะเข้าไปนะครับเข้าไปให้ครบ เข้าไปให้ครบครับเจ้าภาพจัดด้วย จัดเข้าไปให้ครบครับผม ให้ครบให้ครบตาม อ่ะจับผ้าไตรขึ้นมาครับผม นามารูปังอนิจจัง นามารูปังทุกขัง นามารูปังอนัตตา นามรูปไม่เที่ยง นามรูปเป็นทุกข์ นามรูปเป็นอนัตตา อธิษฐานวางบนผู้สายโยมครับผมลายขวาง
อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาชิตวานิโรชันติเตสังโวปัสโมสุโค สัพเพสัตตามรันติจามริงสุจามริสเร ตาเทวา นาทิเมตสังสโยติ
อ่ะกราบสามครั้งครับผม